คุยโขมงบ่าย 3 โมง
ร้านขนมหวานโดนอ้างปังชาเรียกค่าเสียหายด้านกรมทรัพย์สินทางปัญญาแจงปังชาใครๆก็ขายได้อย.เตือนห้ามใช้หลอดเก็บเลือดใส่อาหารอันตรายเสี่ยงรับสารเคมี พบกับสุวิทย์สุทธิประภานิรชาลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่าย 3 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ข่าวสารที่จะรายงานต่อท่านผู้ชมที่เป็นข่าวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของปากท้อง
ค่ะ
เรื่องอาหารการกินนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องของอำนาจเงินทำให้คนตายนั้นหลายกรณีด้วยกันโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณนิรชา
เยอะมากจริงๆนะต้องบอกว่ายุคนี้สมัยนี้ถ้าใครมีโทรศัพท์เนี่ยไม่มีหรอกที่แก๊ง call center จะไม่โทรมาหานะคะมีหลากหลายรูปแบบโดนกันไปก็เยอะตายกันไปก็เยอะนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้รู้ทันกันค่ะก็บอกซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ก็ยังมีคนที่โดนหลอกอยู่เสมอนะคะเดี๋ยวจะมาดูว่ากลโกงเป็นอย่างไรหมดเนื้อหมดตัวกันไปอีกแล้วค่ะรวมถึงเสี้ยวนาทีชีวิตที่ทำให้คนเป็นคนตายเกิดจากอะไรอะไรเป็นอุทาหรณ์วันนี้ติดตามกัน
ครับ อืม ครับ อืมครับ เออ อื มครับ เออ
ภาพข่าวหวาดเสียวหน่อย
โอ้ครับ
แต่ก็อยากจะให้ดูเพื่อที่จะได้ระมัดระวังกันค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้
อื ม
เสี้ยวนาทีเดียวหรือว่าการตัดสินใจผิดพลาดเพียงนิดเดียวเท่านั้นชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างกรุงเทพมหานครฝนตกบ่อยเลยเมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะนะคะแต่ต่างจังหวัดได้รับรายงานมาว่าแล้งหลายพื้นที่เลยพูดคุยกันมาผ่าน
อืมครับ อ้าว เออครับ อืม
Facebook 9MCOT ของเราค่ะ
อ๋อดูข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องอาหารการกินปังชาปัญชา
โอ้โห
หรือนะครับน้ำแข็งใส ราดนมแล้วก็ราดชานี่แหละครับ
ชาเย็นน่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าของร้านชื่อดังเลยครับนี่นะลูกไก่ทอง เนี่ยครับก็มีชื่อเรื่องของปังชาปังชาที่ว่านี้เขาก็เลยไปแจ้งจดลิขสิทธิ์เลยนะครับปังชานี่นะ
โดนเลย
ห้ามใครไปทำขายหรือเลียนแบบเขานะเขาจับกุมนะหลังจากนั้นนะครับก็เป็นข่าวบอกว่ามีการแจ้งลิขสิทธิ์ไปแล้วครับอันนี้เป็นต้นกำเนิดของปังชา
เนี่ยเหรอคะ
นี่แหละครับถ้วยเนี่ยเกือบ 500อ่ะคุณนิรชานี่นะ
มาเลียนแบบไม่ได้เลยเหรอคะ อ้าว
ปรากฏว่าร้านปังชานะครับได้รับโนติสแล้วก็บอกว่าห้ามไปเลียนแบบห้ามทำการค้าการขายนะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมกับเรียกร้องค่าเสียหายเลยครับ100นะครับ100 ล้านนี่นะ 102 ล้านละครับไม่พอเท่านั้นเองครับร้านปังชาอยู่ที่หาดใหญ่อีกนะครับนี่นะก็ประมาณสัก
102 ล้าน
800,000 บาทครับโอ้ทำไงผู้สื่อข่าวเราไปตรวจสอบนะครับ
โอ้โห
ที่จังหวัดที่หาดใหญ่สงขลานี่ครับ
เงียบเลย
บอกว่าเอาป้ายออกแล้วร้านปังชาที่ว่านะครับมันมีเมนูชื่อเอาติดไฟเอาไว้ว่างั้นเอาออกครับเพราะว่ากลัวว่าอย่างนั้นนะที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันกลัวแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินขายขนมปังหรือน้ำแข็งใสที่บอกว่าราดชาราดนมก็กลัวกันหมดแหละครับทั้งประเทศนี่นะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสรุปให้ฟังง่ายๆว่าขอให้สบายใจได้เพราะว่า กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับได้ออกมาแจ้งแล้วก็บอกว่าเมนูน้ำแข็งใสราชาไทยหรือปังชาใครๆก็ขายได้ไม่ผิดครับ แต่ห้ามใช้ลวดลายหรือแบบภาชนะหรือรูปแบบฟอนต์ในลักษณะเหมือนกันหรือคล้ายกับที่ร้านดังจดสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์เอาไว้นี่ก็คือว่าถ้าทำแบบนี้ทำเหมือนเขาเป๊ะอันนั้นแหละครับผิดนี่นะแต่ถ้าเราจะไปใส่ภาชนะอย่างอื่นนะครับรูปร่างหน้าตาอื่นสีอย่างอื่นก็ไม่ผิดหรอกครับนี่นะเพราะฉะนั้นก็เอาสบายใจได้
อ๋อ อืม ค่ะเมื่อสักครู่แวะไปที่ Facebook ร้านลูกไก่ทองค่ะโอ้ยไม่มีที่จอดรถทัวร์เลยนะคะ
ครับ เลยครับทัวร์ลงโอ
ทัวร์ลงเต็มเลยบาง้ท่านด้วยความเคารพบอกว่าปังปีนาศแน่เลยงานนี้นะคะก็ต้องว่ากันไปแต่ประเด็นคือ
ครับ ครับ
ทำไมต้อง102 ล้านด้วยล่ะก็แค่นี้ฟ้องเขาซะเยอะเลยอ่ะ
ครับ อ้าวนะครับก็อยากให้เป็นเข็ดหลาบมั้ง
อืม
พูดถึงเรื่องของเมนูอาหารการกินแล้วท่านอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้นักข่าวที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
เลี้ยงลาอาหารกลางวันเมนูเพียบมีอะไรน่าสนใจนะอ้าวเดี๋ยวมายั่วน้ำลายกันครับ
โถ ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง
เรื่องของโจรขโมยมีทุกวันแล้วครับทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดนราธิวาสเนี่ยร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นครับในปั๊มน้ำมันปตท.ที่ตากใบนี่นะประมาณสักตี
เยอะชุม
2กว่าๆครับภาพกล้องวงจรปิดจับได้จริงๆแล้วปั๊มเขาปิดไปแล้วละครับประมาณสัก4
โถมากลางดึก
ทุ่มในแต่ละวันนี่นะแต่ภาพจับได้นะครับบอกว่ามีคนย่องเข้ามาตี 2กว่าๆนะครับเป็นผู้ชายนี่นะ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์จอดรออยู่ข้างนอกด้วยนะครับเป็น Honda Scoopy แล้วก็มีผู้หญิงนะครับนี่นะสวมชุดฮิญาบอยู่ด้วยผู้ชายก็เข้ามาในร้านนี่ครับ มาหนึ่งรอบแล้วก็ออกไปสุดท้ายกลับมาอีกหนึ่งรอบมาคราวนี้นะครับมาพบกับคนขายที่อยู่บริเวณเคาน์เตอร์ชักปืนออกมาเลยครับนี่นะแล้วก็บอกเลยนะครับบอกว่าอยู่เฉยๆแล้วก็เปิดลิ้นชักออกมานะครับกวาดเงินไปได้ 3,000 บาท รวมทั้งเอาโทรศัพท์มือถือนะครับไป2เครื่องของพนักงานแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีก1เครื่องของร้านไปด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้หายตัวไปอยู่ตำรวจก็ต้องทำงานต่อไปอีกครับนี่นะระวังครับดูข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องของกลุ่มนะครับเราบอกว่ากลุ่มเสี่ยงนะครับแต่ปรากฏว่าเสี่ยงที่ว่านี้ เอาหลอดเก็บเลือดของมนุษย์นี่นะครับ
ไปใส่อะไรคะ
เอาไปผสมนะครับน้ำสีชมพู
โอ้ยมันไม่ได้หรอกสารเคมีมัน
แล้วไปขายให้เด็กเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็เป็นแบบกลุ่มเสี่ยงไปด้วยนะครับนี่ครับภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยโอ้โห อยู่ใกล้โรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วครับพ่อค้าก็หัวใสเหลือเกินนี่นะ ทำให้วันนี้ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเภสัชกรเลิศชายเลิศบุตรนะครับได้แจ้งออกมาแล้วร้านค้าใกล้โรงเรียนนะครับได้นำหลอดเก็บเลือดของมนุษย์นี่นะไปใส่น้ำสีชมพู เพื่อขายเป็นกล่องสุ่มให้กับเด็กกินเป็นขนมนะครับ นี่นะคุณหมอบอกเลยนะครับยืนยันว่าหลอดเก็บเลือดที่ว่านี้มันถูกออกแบบมานะครับสำหรับเก็บตัวอย่างเลือดของมนุษย์เนี่ยนะเพื่อไปวินิจฉัยทางการแพทย์ครับเพราะฉะนั้นนะครับมาอยู่ภายในหลอดเนี่ยมันมีสารเคลือบสารเคมีอยู่นะครับเก็บตัวอย่างไปแล้วเอาไปใช้แล้วถ้าใช้แล้วเอากลับมาอีกแล้วครับบางทีเลือดมันก็อาจจะปนเปื้อนอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคนก็หัวใสเอาไปขายนะครับก็ไปผสมน้ำสีชมพูเนี่ยเอาไปให้เด็กกินอย่างนี้อันตรายมากเพราะฉะนั้นนะครับคุณหมอก็ออกมาแจ้งเตือนแล้วครับบอกว่าห้ามเด็ดขาดนะครับถ้าฝ่าฝืนมีความผิดด้วยนะครับโอ้คิดยังไงครับในหาทำในเรื่องแบบนี้นะ คนนี่นะ
ซื้ออย่างอื่นมาใส่ก็ได้มันไม่ปลอดภัยค่ะแวะไปดูเรื่องการเมืองแป๊บหนึ่งค่ะครม.เราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะมีรายชื่อมาเรียบร้อยมาตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติกันอ้าว
ยุ่งนะ นั่นสิ ครับ ครับ
มีอยู่คนหนึ่งค่ะที่มีปัญหาว่าผิดหรือถูกกฎหมายอย่างไรคุณวิษณุก็บอกว่าไม่ผิดหรอกเจ้าตัวเองก็มาบอกว่าไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ก็มีคำถามว่าผิดจริยธรรมหรือไม่เพราะว่าเป็นถึงคณะรัฐมนตรีก็จำเป็นต้องมีความโปร่งใสทางด้านจริยธรรมค่ะเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาจะว่าอย่างไรนะคะคุณเศรษฐาทวีสินค่ะนายกหมาดๆเลยก็บอกว่าเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติว่าที่รัฐมนตรีเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันหวยออกวันที่1กันยายนเนี่ยค่ะเสร็จสิ้นทุกคนเพราะว่าจะต้องนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อไปนะคะเรื่องของนายพิชิตชื่นบานเรื่องนี้คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก็เห็นว่าไม่ได้ขาดคุณสมบัตินะแต่เรื่องจริยธรรมนั่นแหละคงจะต้องตรวจสอบกันอีกทีก็กังวลเหมือนกันนะว่าอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านเรื่องของการตีความจริยธรรม
อ๋อ ครับ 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 ครับ
ภายหลังก็ได้ก็อาจจะต้องขอความเห็นเรื่องของกฤษฎีกาว่าจะมีความเห็นอย่างไรเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ละกันจะตัดสินว่ารัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยทุกคนจะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติทั้งเรื่องกฎหมายและจริยธรรมหรือไม่ค่ะคุณสุวิทย์
ครับ อ๋อ รอดูนะครับวันพรุ่งนี้คาดว่าวันที่1นะครับรายชื่อจะออกมาว่าอย่างนั้นนี่นะ
ค่ะ
อำนาจใหม่คนที่จะคุมอำนาจใหม่นายกก็กำลังจะมา แต่คนที่บอกว่าคุมอำนาจมา9 ปีนะครับนายกคนที่29 นี้
กำลังจะไปอุ๊ย
ไปแล้วครับวันนี้เป็นการอำลาที่ทำเนียบรัฐบาลผมมาทำงานนะครับวันสุดท้าย
คนร้องไห้เยอะเลย ซึ้งอ่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้บรรยากาศคึกคักแต่เช้าครับ
ค่ะ
ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้น ได้มาทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลใช้เลิกผานาทีครับ 9:09 น.นะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมเห็นภาพหรือเปล่าไม่รู้นะครับนั่งรถเบนซ์มาเมื่อก่อนนะครับเป็นรถเบนซ์ประจำตำแหน่งนะแต่ตอนนี้นะครับเป็นรถเบนซ์ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวจะบอกทะเบียนให้เพราะว่าบอกว่าโอ้ย
อุ้ย เฮ้ยคุณสุวิทย์น่ารัก
ให้โชคคนมานะครับตั้ง4 ครั้งแล้วนะ
มาเตรียมจด
พลเอกประยุทธ์นะครับท่านก็มาไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ครับแล้วก็ศาลตายาศาลตาศาลยายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาล ก็มีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับแล้วก็รัฐมนตรีอนุชานาคาไสยมาร่วมอยู่ด้วยนี่นะบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้แหละครับถามว่า นะท่านพลเอกประยุทธ์นะครับมาทำแบบนี้ท่านขอพรอะไรไหมนะครับท่านก็บอกเหมือนกันนะครับว่าขออธิษฐานเลยครับขอให้บ้านเมืองนั้นสงบร่มเย็นมีความสุขช่วยกันยืนยันหน่อยนะครับช่วยกันทำงานด้วยนี่นะ เข้ามาทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายจึงมาลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลแต่ก็ยังทำงานในฐานะรักษาการอยู่นะซึ่งเป็นเรื่องของมารยาทนะครับจะต้องมาท่านก็พูดกับผู้สื่อข่าวนะครับก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันดีด้วยวันพระด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นทำดีก็แล้วกันนี่นะอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้พอท่านขึ้นตึกไปแล้วนะครับก็ไปพบกับบรรดาพรรคพวกนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่12แล้วก็สมาชิกนี่จะเป็นสวแล้วก็ที่ปรึกษานายกไปหารือกันภายในหลังจากนั้นเมื่อประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆถอดสูทออกแล้วครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทานอะไรเอ่ย
พร้อมกับใครบ้างครับนี่คุณอนุทินชาญวีรกูลท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับคุณดอนปรมัตถ์วินัยแล้วก็ท่านรัฐมนตรีธนากรบุญคงคุณชนะนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้ขออนุญาตเลี้ยงผู้สื่อข่าวช่างภาพประจำทำเนียบรัฐบาล ถอดสูทออกมานั่งซอยกันอยู่ตรงบริเวณเต็นท์นี่ครับตรงที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้านั่นเองครับโอ้โหเป็นลาภปากเหลือเกินนะครับสำหรับนักข่าววันนี้โอ้โหอาหารนะครับก็มีเพียบนะคุณอาจารย์นี่นะยั่วน้ำลายหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผัดไทยอย่างเงี้ยหอยทอดนี่ครับเย็นตาโฟ นะครับโอ้ปลาข้าวมันไก่นะครับกระเพาะปลาไอติมก็มีด้วยครับโอ้โหปรากฏว่าบรรยากาศก็ชื่นมื่นนายกก็บอกกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะครับว่าทำงานกันมานานแล้ว9 ปีนะครับวันนี้ก็มานะครับล่ำลากันไม่มีอะไรกับผู้สื่อข่าวก็ทำงานด้วยกันมาตลอดนะครับบางทีก็มีหนักบ้างมีอะไรบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาหลังจากนั้นก็กล่าวเปิดใจแล้วครับบอกว่าเรื่องนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนี่นะไม่พบในสิ่งที่ดีๆสิ่งที่หวังนะครับแล้วก็มีการมอบดอกไม้ให้กับนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปบนตึกโบกมือ bye bye I love you พ้ร้อมกับบรรดาข้าราชการประจำที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยวันนี้มาส่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมกับมีการร้องเพลงคำมั่นสัญญานี่นะ
โอ <chuckles>
และเพลงแรกครับคำสัญญาก่อนแล้วก็คำมั่นสัญญาของพี่เบิร์ดธงชัยรวมทั้งเพลงสัตราจากนะครับหินเหล็กไฟอยากให้ฟังเสียงกอกอมานิดหนึ่งครับนี่นะ
พี่โป่งอ่า
นี่ครับเอาไปบรรยากาศอย่างนี้นะครับให้เห็นทุกคนก็มีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็โบกมือ นายกก็ทักทายทุกคนนะอำลากันขอให้มีความสุขนายกบอกด้วยนะครับบอกว่า เจอกันข้างนอกก็ทักทายกันบ้างนะเจอผมนะครับก็คุยกับผมได้เลยบรรยากาศนี่ครับไม่ได้เห็นนี่ความสุขในการส่งท้ายวันนี้หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางมารับดอกกุหลาบนะครับสำหรับคนที่มาส่งพร้อมกับขึ้นรถเบนซ์ประจำตัวครับไม่ว่าจะตามตำแหน่งนะครับรถเบนซ์ส่วนตัวแล้วก็ที่บ้านนี่นะกลับที่พักต่อไปนะครับ1881
1881 1881
ออกมาหลายงวดแล้วนะคุณนี่4 งวดแล้วนะโอ้โหนี่ครับเป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะครับอ้าวนี่ก็ถือว่านะครับ1
ค่ะ อุ้ยกอด
ปอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปแล้วแต่อีก1
ไปค่ะ
ปอครับวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับนี่นะ
อยู่ไหนคะเนี่ย
รองนายกนะครับไปอยู่ที่บ้านพักรอยต่อท่านไปประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติด้วยนะบอกกันนะครับวันนี้อารมณ์ดีมาพูดกับผู้สื่อข่าวบอกว่าต่อไปนี้ผมจะลาออกจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อแล้วนะแล้วจะให้คนอื่นนะครับมาเป็นแทนนะครับใครไพฑูรย์แก้วทองเนี่ยนะครับก็จะมาเป็นสสบัญชีรายชื่อตนเองก็จะไปทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองอย่างเดียวคุยกับผู้สื่อข่าวก็อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็ในที่สุดก็บอกว่าวันนี้นะครับมูลนิธินะป่ารอยต่อยังอยู่ครับคุณเนชานะแต่นะครับก็ขอปิดเลยนะครับสำหรับนี่นะสถานที่แห่งนี้บ้านป่ารอยต่อปิดครับนั่นก็คือว่าเมื่อก่อนนี่ใครจะไปพบพลเอกประวิตรต้องไปบ้านพักป่ารอยต่อแห่งนี้แหละครับคือ แต่ตอนนี้ท่านบอกว่าจะเหลือแต่มูลนิธิป่ารอยต่ออยู่ตรงนี้เองนี่นะก็ถือว่าพลเอกประวิตรนั้นก็บอกว่าเบื่อแล้วครับการเมืองคนอื่นทำนะครับตนเองทำมาเยอะแล้วให้คนอื่นทำบ้างนั่นก็คือว่าคงจะถึงเวลาของท่าน พลเอกประยุทธ์ก็ไปแล้ว1 ปอนะครับ2 ปอแล้วก็นะครับพลเอกป๊อกคนหนึ่งนะฮะ
บิ๊กป๊อก
บิ๊กป๊อกนะครับที่มหาดไทยก็ อนุพงษ์เผ่าจินดาก็เช่นเดียวกันก็ต้องไปตามวาระเพราะฉะนั้นก็คงจะ
ค่ะ
ถึงเวลาแล้วครับ
อวสาน3 ปอเหรอคะคุณสุวิทย์
ครับก็คงอย่างนั้นถ้าพูดอย่างนั้นก็คงจะได้ครับ
โธ่แต่ก็จบแบบชื่นมื่นนะคะแหมท่านพลเอกประยุทธ์ก็เหมือนนางงามเลยโบกมือตลอดด้วยความเคารพนะคะเป็นบรรยากาศที่น่ารักค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูอะไรดีๆกันบ้างเดี๋ยวกลับมานะคะ
ครับ ครับ ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์